ครับคุณก็เห็นกันแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเป็นยังไง วันนี้ก็มาเปิดทรัพย์รับโชคนะครับ คุณลองดูนะครับ ไม่มีการจัดฉากว่าสิ่งที่เขาเข้ามาฝึกเขามาเรียนแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไง เรามาดูกันครับ ขอให้เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นชัด
สักเค กาเมจรูเปคิริสิงคลตเท ลุย ลุย เตหังวัตถุเกเตโกมาสยา นามาเต นามาเตนามาเตลูกเงินลูกทองเข้าหัวแล้วบอกว่ารวยสามครั้งเก็บเงินเก็บ พุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลก เปิดให้ได้โชค เปิดให้งานดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ การงานก็ดี ทุกอย่างไม่ติดขัด เรื่องยศเรื่องตำแหน่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะพอขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวคนมันเยอะจะอธิษฐานแล้วเดี๋ยวก็จะไปใส่ในใช่นะอธิษฐานแล้วหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดสิงห์
ข้าพเจ้า จะขอเปิดบุญบารมี เปิดทรัพย์เปิดสิน แต่อดีตชาติ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การเปิดทรัพย์รับโชคในถ้ำพญานาคนะครับ ว่าคนที่เข้ามาเปิดทรัพย์ได้รับพลังนะครับ จากการเปิดทรัพย์ครั้งนี้มันมหัศจรรย์ขนาดไหนลองดูภาพกันนะครับ การเปิดทรัพย์รับโชคในถ้ำพญานาคคือเรามารับพลังนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำนี้เป็นเวลาพันๆปี เพื่อจะให้เกิดโชคเกิดทรัพย์
ในองค์ลงประคับประคองตัวไว้นะครับประคับประคองตัวไว้นะครับ พญานาคมานะพญานาคมาพญาครุฑมาโหนท้าวเวสสุวรรณโน
ทุกๆคนก็ดูนะครับ ไม่มีการจัดฉากนะครับ ลงจริง พลังแรงจริง ทำแล้วได้อะไร ทำแล้วก็จะได้ในเรื่องของโชคลาภสิ่งที่ปรารถนา โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ แต่สิ่งที่ท่านเห็นนี้เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นครับ
ใครวางไวรวยไวลงแรงรวยแรงมากระโดดครับมามีผู้คอยดูนะครับมาครับมาครับมาขอปู่มาให้พญาครุฑมามาครับมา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 ครับมา ครับ โอมบุพบัวตาผู้ตีหลงเพียงมายองโอมบุพบัวตาหรือว่าตี
ครับคงเห็นแล้วนะครับ ไม่มีการจัดฉากไม่มีหน้าม้า ไม่มีการที่จะมาอวยกันนะครับ เรื่องจริงนะครับ ถ้าใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่างที่คุณได้ดูไปนะครับ อยากให้คุณเปิดใจและมาแก้ไขชีวิตครับ ผมพร้อมที่จะแก้ไขชีวิตให้คุณดีขึ้นครับ ก็ติดต่อมาที่ Line @rc955 หรือในแฟนเพจของอาจารย์ช้าง จิตประภัสสรก็ได้ ใน YouTube ก็ได้นะครับ หรือในช่องทางของ TikTok นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 095-110-9669 เท่านี้แหละครับ ถ้าคุณเปิดใจและคุณจะได้สิ่งที่มากกว่าที่คุณคิดครับ